สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูจารึกพมรอีกแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่หัวข้อใหม่นะครับ วันนี้ก็คือ หัวข้อรากที่ 2 ของจำนวนจริงนะครับ เป็นหัวข้อที่ใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังก่อนหน้านี้นะครับ เข้ามาช่วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับ รากที่ 2 ของจำนวนจริง บทนิยามก็คือให้ x และ y เป็นจำนวนจริงนะครับ y เป็นรากที่ 2 ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x นะครับ สรุปเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก่อนนะครับ x กับ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ y เนี่ยเป็นรากที่ 2 เป็นรากนะครับของ x นะครับ เป็นรากที่ 2 ของ x ก็จะเมื่อ y ยกกำลังสองเท่า x หมายความว่านะครับ จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ x นั่นคือรากของ x ครับนะครับ รากที่2นะ ทีนี้ยกตัวอย่างให้ดูภาพเห็นชัดๆนะครับ 5กำลังสองได้ 25 นะครับ อย่างนี้แสดงว่า 5 เป็นรากที่ 2 ของ 25 เป็นต้นครับ อันนี้นะครับ ให้เห็นภาพเลย ต่อไปครับเรามาดูข้อความต่อไป เนื่องจากนะครับกำลังสองของจำนวนจริงใดๆนะครับ จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ประโยคนี้หมายความว่า y กำลังสองครับจำนวนที่ยกกำลังสองเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ออกมามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ จะเป็นจำนวนจริงลบไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ความหมายของจำนวนที่ยกกำลังสองอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วพูดกว้างๆก็คือจำนวนที่ยกกำลังคู่ทุกตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะมีผลลัพธ์ออกมาติดลบได้นั่นเองนะครับ ต่อไป ดังนั้นจะมีรากที่ 2 ของจำนวนจริง บวกหรือ 0 เท่านั้น นะครับ จำนวนที่ยกกำลังสองนะครับ มันจะเป็นรากใช่ไหม จะเป็นรากที่ 2 ของ x ถูกไหม ดังนั้นนะครับ ผลลัพธ์ของ y กำลังสองเนี่ยจะออกมาเป็นบวกนะครับ หรือไม่ก็ 0 แสดงว่าเราไม่สามารถหารากที่ 2 ของจำนวนที่ติดลบได้นั่นเองนะครับ ประโยคนี้นะครับ นั่นคือ x ในนิยามนี้นะครับ x ในนิยามนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอนะครับ x ในนิยามนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอ พูดง่ายๆก็คือไม่เป็นลบนะครับ ไม่เป็นลบ เช่น 5 เป็นรากที่ 2 ของ 25 เพราะว่า 5 กำลัง 2 ได้ 25 0 เป็นรากที่ 2 ของ 0 เพราะ 0 กำลัง 2 ได้ 0 ครับ และลบ1ส่วน3เป็นรากที่ 2 ของ1ส่วน9เพราะอะไรครับ ช่องว่างให้เติมนะฮะถ้าทุกคนอ่าน 2 ประโยคนั้นมันเข้าใจนะครับนักเรียนก็จะเติมถูกนะฮะเพราะว่าลบ1ส่วน3ยกกำลัง2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน9นั่นเองครับโอเคนะ ต่อมาประโยคยาวๆเหล่านี้นะครับเราลองมาดูซิว่ามันพอจะฟังรู้เรื่องไหมนะครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ0แล้ว x จะมีรากที่ 2 ที่มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับประโยคนี้หมายความว่า x เนี่ยซึ่งไม่เป็นลบนะครับเมื่อ x ไม่เป็นลบแล้ว x เนี่ยจะมีรากที่ 2 ที่มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอเลยนะครับจะมีแน่ๆมีรากที่ มากกว่าหรือเท่ากับ0แน่ๆนะครับเรียกรากตัวนี้ว่ารากที่ 2 ที่ไม่เป็นลบของ x รากที่ 2 ที่ไม่เป็นลบแน่นอนนะครับมันมากกว่า0แล้วมันก็อาจจะเป็น0ก็ได้แต่มันเป็นลบไม่ได้นั่นเองนะครับทีนี้ และสัญลักษณ์นี้นะครับแทนสัญลักษณ์นี้ครับสัญลักษณ์เครื่องหมายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักครับเครื่องหมายนี้แบบนี้นะครับเราเรียกว่าเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายกรณนะครับหรือ radical sign นะครับ สังเกตเครื่องหมายกลนะครับนักเรียนก็จะเรียกเคยติดปากกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อเรียกกันสั้นๆนะเมื่อ y เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับจะได้นะครับจะได้ ลบ y กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองอ้าวนะฮะ y เป็นจำนวนจริงใดๆมันจะมีค่าค่าหนึ่งนะครับที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากันก็คือจำนวนตรงข้ามของมันนั่นเองคือค่าลบนั่นเองนึกออกใช่ไหม เช่นนะครับ5กำลังสองนะครับจะมีตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วได้มีค่าเท่ากับ5กำลังสองเป๊ะๆเลยนะครับนั่นคืออะไรครับลบ5กำลังสองนั่นเองนักเรียน ทีนี้ดังนั้นถ้ามีจำนวนจริง y ยกกำลังสองแล้วได้ x ถ้ามีจำนวนจริง y สมมุติว่าถ้ามี5ยกกำลังสองแล้วได้25จะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วได้25เหมือนกันนั่นเองนะครับตัวนั้นก็คือลบ y นะครับในที่นี้คือลบ5ยกกำลังสองนั่นเองครับซึ่งมีค่าเท่ากับ25เหมือนกันนะครับสรุปแล้วดังนั้นนะครับสำหรับจำนวนจริง x นะครับจำนวนจริง x ที่ มากกว่า0นะครับ จะมีรากที่2ของ x 2รากนะครับถ้าเกิด x เป็นบวกมากกว่า0ตรงนี้คือเป็นบวกนะครับเป็นบวก จะมีรากที่2อยู่2รากนะครับก็คือรากตัวที่เป็นบวกนะครับกับรากตัวที่เป็นลบ ทั้งสองรากนี้นะครับต่างยกกำลัง2แล้วได้ x ออกมานะฮะ เราเรียก เราเรียกนะครับเครื่องหมายแบบนี้นะครับ กรณนะครับเครื่องหมายกรณที่2เนี่ยเราเรียกกรณที่2นะครับ เป็นจำนวน บวกครับกรณที่2ของ x นะครับเป็นจำนวนบวกส่วนลบอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับแน่นอนครับมันต้องเป็นจำนวนลบแน่ๆเป็นลบกรณที่2ของ x นะครับในที่นี้ก่อนจะไปต่อนะครับครูจะมาตั้งชื่อเครื่องหมายกรณนี้ก่อนนะครับไอ้กรณตัวนี้มันคืออะไรฮะ มันคือสัญลักษณ์แทน เครื่องหมายรากที่2ตัวที่ไม่เป็นลบตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ รากที่2ตัวที่เป็นบวกนะครับ ตัวนี้นะครับครูจะเรียกเครื่องหมายกรณนี้ว่ารูทนะครับเป็นข้อตกลงร่วมกันในชั้นเรียนของเรานะครับเครื่องหมายกรณที่2เท่านั้นนะกรณที่2เท่านั้นนะเราจะเรียกกรณที่2นะครับในชั้นเรียนของเรา ครูจะเรียกสั้นๆนะครับว่า root นะฮะ root นะครับโอเคไหม เป็นที่เข้าใจกันในชั้นเรียนของเรานะครับและเครื่องหมายตัวนี้ครับ รากตัวที่เป็นลบนะฮะรากมันจะมี2ตัวถูกไหมถ้าจำนวนนั้นเป็นจำนวนบวกจะมีรากอยู่2ตัวคือรากที่เป็นบวกกับรากตัวที่เป็นลบ ตัวที่เป็นบวกเราเรียกว่ากรณนะครับ ตัวกรณนะครับกรณที่2ของ x นะฮะหรือเรียกสั้นๆที่ครูตกลงไว้คือ root x นั่นเองครับต่อไปตัวที่เป็นลบเราก็จะเรียกมันว่าลบกรณหรือลบ root x นั่นเองโอเคไหมครับ ง่ายๆแบบนี้นะฮะทีนี้ ถ้า x เป็น0ล่ะเมื่อกี้ x มากกว่า0ใช่ไหมจะมี2ค่าราก รากบวกกับรากลบแต่ถ้า x เป็น0จะมีรากเดียวครับจะมีจำนวนจริงเดียวคือ0ที่เป็นรากของ x นะครับนั่นคือ root 0มีค่าเท่ากับ0เลย และที่สำคัญสุดเลยนะครับถ้า x เป็นจำนวนที่ติดลบนะฮะจะไม่มีรากที่2ของ x นะครับที่เป็นจำนวนจริงนะครับ จะไม่มีรากที่2ของ x ที่เป็นจำนวนจริงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่สามารถหาจำนวนจริงที่ยกกำลัง2ออกมาแล้วติดลบได้นะครับดังนั้นนะครับมันก็เลยไม่มีรากที่2ที่เป็นจำนวนจริงนั่นเอง ทำไมถึงไม่บอกว่าไม่มีรากที่2ไปเลยล่ะเพราะมันมีบางจำนวนครับบางจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับในอนาคตเราจะได้เรียนนะฮะแต่วันนี้เราจะยังไม่พูดถึงมันละกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่1นะฮะจงหา รากที่2ของ16ประโยคนี้เจอคำว่ารากที่2ของ16คิดในใจเลยจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้16คืออะไรนะครับอย่าคิดอย่างเดียวนะครับให้เปิดใจคิดกว้างๆครับ4ยกกำลัง2แล้วได้16ใช่ครับแอบคิดในใจอีกด้านหนึ่งว่าแล้วมีตัวอื่นอีกไหม มีครับมีคืออะไรครับลบ4นั่นเองจำได้ไหมจำนวนที่ เป็นบวกหรือจำนวนที่มากกว่า0จะมีรากที่2อยู่2ตัวนึกให้ออกนะประโยคนี้นะครับ ต่อไปครับรากที่2ของ2นะครับ รากที่2ของ2เช่นเดียวกันครับ จะมีอยู่2ตัวเพราะว่า2เนี่ยเป็นบวกถูกไหม เนื่องจากมันไม่ใช่จำนวนเต็มไม่มีจำนวนเต็มไหนที่ยกกำลัง2แล้วได้2ดังนั้นเราจะอาศัยสัญลักษณ์ก็คือกรณที่2หรือรูท2แทนเข้าไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือลบรูท2นั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างข้อที่1ใส่รูท16ได้ไหมได้ครับ เรื่องรูท16ใส่ได้ครับแต่ว่า เราเรียนมาตั้งแต่ม.2 แล้วนะครับว่ารูทนะครับหรือว่าการถอดรูททำยังไงนะครับดังนั้นทุกคนก็ไม่เขียนรูท16หรอกนะฮะต่อไปครับข้อที่3รากที่2ของ8นะครับรากที่2ของ8 8เป็นจำนวนบวกจะต้องมีรากที่2อยู่2ค่านะครับนั่นคือรูท8นะครับกับ ลบรูท8นะครับในที่นี้รูท8นะครับสามารถถอดรูทได้บางตัวนะครับก็คือ2รูท2นะครับถามว่าถอดยังไงนะครับต้องฝึกลองถอดเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของม.ต้นแล้วครับครูขอไม่ย้อนในหัวข้อนี้แล้วกันนะครับอีกตัวนึงคือลบ2รูท2นั่นเองครับมี2ตัวนะรากที่2ของ0ครับข้อที่4รากที่2ของ0นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ0เป็นจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงจำนวนเดียว ที่หารากที่2ได้เพียงตัวเดียวก็คือ0เท่านั้นนะครับ ข้อที่5ครับรากที่2ของลบ5อีกครั้งหนึ่ง จำนวนไหนที่ยกกำลัง2แล้วได้ลบ5มีไหม ไม่มีดังนั้นครับรากที่2ของลบ5นะครับเราก็ต้องบอกว่าไม่มีรากที่2ของลบ5ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่มี รากที่2ของลบ5ที่ เป็น จำนวนจริง ครับ ข้อที่6ครับรากที่2ของ a นะครับรากที่2ของ a บางคนก็บอกอ๋อก็ รูท a กับลบรูท a ไงครู โอเคก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเนาะแล้วถ้า a เป็น0ล่ะนะครับดังนั้นเราก็ใส่เงื่อนไขให้มันสักนิดนึงอ้าว ใส่เงื่อนไขนิดนึงรากที่2ของ a นะครับ การที่เขาให้เป็นตัวแปรแบบนี้แสดงว่าเขาเปิดกว้างทางความคิดนะครับว่าเราจะคิดได้แค่ไหนนะฮะ ถ้าเป็นคนธรรมดาเรียนมาแล้วอ๋อเข้าใจแบบผิวเผินก็อาจจะตอบว่ารูท a กับลบรูท a ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนคณิตศาสตร์แบบเข้าใจ เราจะแยกเป็นกรณีเลยครับว่าอ๋อถ้า a เนี่ยมากกว่า0นะครับ a เป็นบวกใช่ไหมจะมี2ค่าก็คือรูท a กับลบรูท a ใส่เงื่อนไขไว้ด้านหลังว่าอ๋อถ้า a มากกว่า0นะแล้วถ้าใส่ a เป็น0อย่างเดียวล่ะ ก็จะมีรากเดียวคือ0นะครับแล้วกรณีไหนอีกกรณีที่ a ติดลบเป็นไงฮะ a น้อยกว่า0สัญลักษณ์นี้ เราก็จะบอกว่า รากที่2ของ a นั้นไม่มีรากที่2ของ a ที่เป็นจำนวนจริงนะครับโอเคไหม ไม่มี รากที่2ของ a ที่เป็น จำนวนจริง อันนี้คือการคิดอย่างรอบด้านนะครับในคณิตศาสตร์ฝึกให้เราคิดอย่างรอบคอบนะครับเป็นขั้นตอนนะครับและให้ครอบคลุมนะครับทีนี้ในตัวอย่างที่1นะครับก็พอผ่านไปแล้วนะครับนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับเนื้อหาด้านบนนี่ครูค่อนข้างอธิบายแล้วหลายคำหลายคำมันอาจจะพันๆกันนิดหนึ่งนะฮะต้องขออภัยด้วยนะแต่ถ้าเกิดนักเรียนงงนะครับลองฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในหัวข้อตัวอย่างที่2จงหาค่าของข้อต่อไปนี้นะครับค่าต่อไปนี้นะครับ กลนนะครับบางคนยังสงสัยอยู่ว่าอ้าวรูท9ตอบ3กับลบ3ใช่ไหม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเครื่องหมายรูทนี่คือเครื่องหมายอะไรครับคือเครื่องหมาย กลนนะครับครูเรียกว่ารูทเนาะที่เราตกลงกันไว้มันคือกลนที่2ครับ เอ๊ะแล้วกลนที่2คืออะไรนะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง กลนที่2คือรากที่2นะครับรากตัวที่เป็นบวกนะครับรากตัวที่เป็นบวก ดังนั้นเราจะต้องตอบค่าบวกเท่านั้นนะครับโอเคไหม แล้วค่าที่เป็นลบนะครับก็ตอบว่า ลบรูทนะครับเครื่องหมายแบบนี้ ก็จะเป็นค่าตัวลบแล้วคำถามยังไงนะถึงจะตอบ สองค่าครับก็ต้องถามว่ารากที่2ของ9คือแบบนี้มี2ค่าโอเคไหมครับอย่างนี้เป็นค่าบวกนะครับกรณเครื่องหมายรูทเนี่ยก็คือบวกตัวเดียวฮะถอดรูทออกมาจะได้ค่าเดียวโอเคไหม ถ้าหน้ารูทมีลบก็เป็นลบแค่นั้นเองนะครับต่อไปข้อที่2ครับ1ส่วนรูท25ก็คือ1ส่วน5โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะงงไปใหญ่เอาให้ทุกคนพักสมองก่อนนะครับหายใจลึกๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไป